สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะ ไม่ได้ stream เลยนะครับ ในเวลาประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวแคร์รันแคร์เรานะครับ ก็จะมา ร้องเพลงให้ฟังนะฮะ ขับร้องโดย โบ๊ทนครศรีนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับผม
ครับผม ขอบคุณผู้จัดผู้สร้างด้วยนะฮะจังหวะนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสได้มาร้องเพลงให้กับคุณ Keng cmz ฟังนะครับ บทเพลงผู้สาวขาเลาะครับ
เหี้ยเอ้ย
ก็ผู้สาวขาเลาะ
เฮาแค่ผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่เอ้ย การบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบที่ออกจังใดยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใดเอ้ย เพียงแค่จอบแนมซ่อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหงช่วยกันหน่อยครับผม
เฮ้ย
หัวอายมีเขาน้องกาสิบอคอแข็งบ่อาจสิไปแยกแต่ว่าน้องขอ standby เอ้ยซ่อม
ขอ stand by
โอ้โหยื้อ
เบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่า
ถ้าหากว่าเธอ
กด
ฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่เถาะผู้สาวขาลออยากเป็นผู้สาวอาย ครับผม บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่ฮู้อาจจะคิดจังใด ติดรอยังพอแก่ได้แต่เตะใจอายน้องไปบ่เป็นจะเป็นจังใดนะใบปริญญาหูแต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงหน้าอายซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
โอ้เองก็มาวะ
นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่
เอาอีก เป็นไปได้บ่
แขวจัด
ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่เถาะผู้สาวขาลอซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
เยอะ เย้ย
เฝ้าเลิกกันแน่เถาะผู้สาวขาลออยากเป็นผู้สาวอาย ยิ้มอยู่ละสิ
<laughs> เอาอีก
สิสมัยบอก
ตบมือตบมือตบมือ
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับในการ stream นะฮะเดี๋ยวเคลียร์ปัญหาสักหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับบ๊ายบาย